ในปัจจุบันอาเซียนเรามีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำสกปรก ต่อไปนี้จะเป็นสถานการณ์ตัวอย่างของสาเหตุที่ทำให้น้ำเน่าเสีย
เริ่ม
โอ้น้ำหมดแล้ว เอาล่ะทำไงดี ถังขยะก็ไม่มี น้ำสักครั้งก็ได้วะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้ารู้ไหมว่าน้ำมีค่าแค่ไหนต้องลงมาเก็บเดี๋ยวนี้
แล้วยังไงจะทำไหม
เจ้าจะเก็บดีๆเจ้าจะเก็บไว้น้ำตา
เก็บก็ได้ครับพี่ ครับ
เก็บซะ
อะไรกำลังเก็บอยู่
ดีมาก
Just you know why. Why you and I will by and by know true love ways. Sometimes we know why just you and I.
เฮ้ยมันเปียก
ธรรมชาติสร้างคน มีมือ